สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนวิธีการหาเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็ได้เงินนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถทำเงินได้นะครับอยู่ด้วยกันสูงสุดด้วยกันครั้งละ 360 กว่าบาท หรือประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์ด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่คิดว่านะครับหลายๆคนที่อยู่ในส่วนของกระแสตอนนี้ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับเหมาะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใครที่จะเล่นแอปนี้นะครับแนะนำให้เรามีบัญชีของ Binance นะครับแล้วก็ Bitkub นะครับหรือไม่ก็ Faucet Pay เอาไว้ในการรับเหรียญนะครับจะเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับใครที่ติดตามมานะในส่วนของช่อง ANC นะครับก็จะรู้ว่ามีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมากมายไม่ว่าจะเป็นแอปแนวอ่านข่าวอ่านบทความดูวิดีโอแอปแนวการเล่นเกมแอปแนวเกี่ยวกับการ ทำแบบสอบถามนะครับหรือแอปแนวอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นนะเกี่ยวกับการเปิดเน็ตนะครับทิ้งไว้อย่างเช่นของ Honey Jane เนาะก็วันนี้นะครับมีอีกแอปหนึ่งนะที่เป็นแอปในส่วนของคริปโตเคอเรนซีทอนนะเป็นเหรียญ Bitcoin Ethereum นะครับ XRP นะครับก็ได้เหมือนกันหรือไม่ก็ในส่วนของเหรียญ USDT นะครับผมนะซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะครับแอปพลิเคชันนี้สามารถถอนได้สูงสุดนับอยู่ด้วยกันนะครับ10 USDT นะครับหรือประมาณ 300 กว่าบาทนะ360 กว่าบาททุกคนนะก็ถ้าเหรียญ USDT เราก็สามารถที่จะหาได้ตรงนี้ทุกคนนะก็เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะนี่ทุกคนนะ USDT นะเท่ากับอยู่ที่ 37 บาทนะครับก็ถอนได้สูงสุดอยู่ด้วยกันประมาณ เท่าไหร่อะประมาณอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ USDT นะเดี๋ยวเราใส่เลยนะ10 USDT เท่ากับ 37 บาทนะประมาณ 37 ข้างล่างนะครับนี่ทุกคนนะก็สูงสุดประมาณ 370 บาทนะครับที่เรามีโอกาสทำรายได้จากแอปนี้ต่อ 1 ครั้งนะแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะได้ง่ายๆทุกคนเนาะแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป M Crypto Play to Earn นะครับPlay to Earn ยังไงก็จะมีในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับหรือเกี่ยวกับการในส่วนของการ ทำอย่างอื่นนะแต่ว่าเราต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับหรือจะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจแล้วก็ทำแบบสอบถามนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน M Crypto นะครับตอนนี้มียอดดาวน์โหลดถึง 1 ล้านดาวน์โหลดแล้วทุกคนนะแล้วก็มีรีวิวอยู่ด้วยกัน 36,000 รีวิวได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4.6 ดาวเต็ม 5 ดาวด้วยกันนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเราเปิดเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของ M Crypto กันเลยดีกว่านะครับก็มาดูประวัติของเขานะ M Crypto เปิดเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2566 นะก็เพิ่งผ่านไป 1 ปีที่ผ่านมาสำหรับแอปพลิเคชัน M Crypto นะครับเวอร์ชัน Android ที่รองรับก็คือ 7.0 ขึ้นไปนะครับจากค่ายของ Game Master นะครับอัปเดตล่าสุดวันที่ 11 มีนาคมนะครับ 2567 นะครับ เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้เลยนะครับนี่ทุกคนนะถ้าเราจะแลกเป็นเหรียญ USDT สามารถแลกได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่การ10 ดอลลาร์นะครับตอนนี้ผมก็มีประมาณ 11,285 เหรียญด้วยกันนะครับก็สามารถถอนได้อยู่ที่1 ดอลลาร์นะครับประมาณ 37 บาทตรงนี้ทุกคนนะ หรือถ้าเราอยากแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่นอย่างเช่น Bitcoin ก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะครับเขาก็จะเขียนเป็น 0.3 ดอลลาร์กับ 10 ดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับราคา Bitcoin พุ่งสูงทุกคนนะแล้วก็เหรียญ Ethereum เช่นเดียวกันนะครับก็แลกได้ตั้งแต่ 0.3 ดอลลาร์ 1 ดอลลาร์ 5 ดอลลาร์แล้วก็ 10 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ เหรียญ BNB นะครับ Binance Coin นะ Binance Coin ก็แลกได้ตั้งแต่ 0.3 ดอลลาร์ 1 ดอลลาร์ 5 ดอลลาร์แล้วก็ 10 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญ Ripple หรือ XRP นะครับสามารถแลกได้ตั้งแต่ 0.3 ดอลลาร์หรือ 0.3 USDT แล้วก็ 1 USDT 5 USDT แล้วก็ 10 USDT นะถ้าหากว่าผมแนะนำมากที่สุดก็คือแลกเป็น USDT เพราะว่าตอนนี้นะถ้าเราแลกเป็นเหรียญ Bitcoin นะเราจะได้จำนวน Bitcoin ที่น้อยเพราะว่าตอนนี้ราคาสูงนะเขาก็จะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อ Bitcoin นะครับผมนะก็จะได้น้อยทุกคนนะฉะนั้นก็เงินตอนนี้สกุลเงินที่มันเสถียรที่สุดตอนนี้ในส่วนของคริปโตก็จะเป็นในส่วนของ USDT นะครับผมนะถ้าเราแลกเป็นก็จะได้เป็นเงินในส่วนของเงินประมาณ30 37 บาทต่อ 1 USDT นะครับวิธีการหา coin นับต้องหายังไงนับก็มาที่ Home ก่อนนะครับหน้า Home ก็คือเป็นหน้าเกี่ยวกับการหา coin นะครับก็คือจะเป็นแบ่งเป็น2สัดส่วนอย่างเช่นเป็น2สัดส่วนนะก็คือ 1 Top Survey 2 Top Offer หรือ Task กับ Survey Offer นะครับ ส่วน Play Now ก็คือเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมทุกคนนะจะมีเกมให้เราดาวน์โหลดมานะครับอย่างเช่นเกม Doomsday อันนี้นะครับก็คือว่าถ้าเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับแล้วก็เล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับต่อ 1 นาทีนะจะได้อยู่ที่ 95 คะแนนนะครับก็ทั้งหมดนะที่เขาจะให้เราทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 6,034 คะแนนด้วยกันถ้าเราเล่นจนจบนะครับผมในส่วนของภารกิจของเขาน่าจะมีภารกิจ บอกให้เรานะครับว่าเราต้องทำอะไรนะครับนี่ทุกคนนะเล่น1นาทีนับได้ 95 คะแนนเล่น1นาทีต่อได้ 98 คะแนนเล่น2นาทีจะได้ 102 คะแนนแล้วก็ continue นะจะมีเลเวลต่างๆของเขาต่อนะครับผมนะโอเคนับต่อมาก็ เป็นในส่วนของ Top Offer นะครับอันนี้คือเป็น Offer ที่ Top Survey นะก็จะเป็นในส่วนของ Survey หรือแบบสอบถามหรือแบบสำรวจที่ยอดนิยมนะที่มีคนทำเยอะที่สุดนะครับก็ไล่ตรงนี้ไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีคะแนนอยู่ที่ 3,480 คะแนนด้วยกันนะครับก็ดาวอยู่ที่ 5 ดาวนะครับอันนี้ก็ 7,800 7,080 คะแนนนะครับใช้เวลาประมาณ 21 นาทีนับดาวก็ 5 ดาวเต็มนะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน 3,480 นะครับใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยเนาะ 3,480 ใช้เวลาประมาณ 8 นาทีเนาะเราก็กดแล้วก็ไปทำแบบสำรวจได้เลยในส่วนของ Top Survey นะ ส่วน Top Offer ก็คือเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็อันนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ เป็นเกมอันนี้แล้วก็เกมอันนี้นะครับผมนะ เราไปโหลดนะแอปนี้นะครับ แล้วก็เขาจะให้เราทำ offer นะครับอย่างเช่นอันนี้ what to do คุณต้องทำอะไรบ้างตรงนี้นะ ก็คือว่า complete task earn นะ คุณต้อง ทำภารกิจในส่วนการสร้างรายได้ให้สำเร็จนะครับของเขาเนาะ เราถึงจะได้ในส่วนของ coin มาตรงนี้นะครับผมนะแอป Task ล่ะแอป Task ก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเหมือนกันนะ Fiber Task อันนี้คือเป็นในส่วนของ เขาเรียกเป็นหน่วยเป็นหมวดหมู่ใหญ่นะครับ ก็คือเป็นค่ายของเขาเนาะค่าย Fiber Task ค่าย Pub Scale นะค่าย S7 นะค่าย IS Task นะแล้วก็ค่าย OT Task นะครับ เช่นค่าย Fiber Task กดเข้าไปนะมันก็จะเด้งไปนะครับที่Fiber Task นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับหรือว่ามันบั๊กอยู่อ่ะ น่าจะบั๊กอยู่ทุกคนนะ Pub Scale นะนี่คือของ Pub Scale นะครับนี่ทุกคนนะ Pub Scale แล้วก็กด Accept ไปนะครับนี่ทุกคนนะ ก็ให้เราโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อ Cryptomania เนาะแล้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 3,000 คะแนนด้วยกันนะ กดวิวไปเลยเนาะ อันนี้คือรายละเอียดที่เราต้องทำนะ ถ้าเราโหลดแอปพลิเคชัน Cryptomania นะอย่างเช่น ให้เรา complete register ก็คือเราต้องสมัครสมาชิกให้สำเร็จนะครับ Click on redeem now แล้วก็ click on I am not a robot download the app from Play Store แล้วก็ install the app แล้วก็ register on the app แล้วก็ open this app and แล้วก็ explore crypto option นะครับ Please keep this app for 30 วัน แล้วก็ open ก็คือนับเล่นประมาณ 30 วันก็เปิดอีกครั้งเปิดต่อนะครับนี้เนาะ ก็เราก็อ่านรายละเอียดของเขาได้เลยตรงนี้นะครับ ก็ ชัดเจนเนาะเขาบอกชัดเจนนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ หรือเราจะไปเล่นแอปพลิเคชัน High Tower หรือเกมก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ได้เลยนะครับ มาที่ฝั่ง Survey Offer นะครับ ก็จะมีค่ายจาก Bit Survey หรือ BitLab เนาะแล้วก็ Profit Survey แล้วก็ CPX Research นะ นี่คือค่ายหลักๆนะครับที่เขา มีในส่วนของแบบสอบถามให้เราทำมานะครับ ส่วน Scratch It อันนี้คือเกี่ยวกับการเล่นเกมเราต้องไปเล่นเกมก่อนเราถึงจะทำในส่วนของการ Scratch ได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ how to earn Scratch card เนาะก็สเต็ปที่ 1 select a game to play แล้วก็ดาวน์โหลด สเต็ปที่ 2 เล่นเกม 1 นาที สเต็ปที่ 3 on each new game download you will get new scratch card นะครับผมนะ หลังจากที่คุณทำภารกิจสำเร็จนะคุณก็มา scratch ได้นะ แล้วก็ invite คือการแนะนำนะ หรือการแนะนำแอปพลิเคชันให้กับคนอื่นๆ มาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Crypto M Crypto นะครับ เราจะได้นะครับ 1,000 คะแนนจากอะไรเขาก็บอกตรงนี้นะ What I will get you will get 1,000 คะแนนนะครับ เรากดเข้าไปนะ มันไม่มีให้กดนะ What my friend get นะ your friend will also get coin นะฮะ When my friend earn นะครับ you get 10% commission of their earning นะครับนี่ทุกคนแล้วก็อันนี้ประวัติการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็เมนูสุดท้าย redeem หรือเมนูของการ แลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของรางวัลนะครับ เรามี coin เราก็นำ coin นั้นมาแลกเปลี่ยนแล้วก็เมนูนี้คือประวัติการแลกเปลี่ยนของเรานะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะไม่อยากให้ทุกคนพลาดเนาะเพราะว่าช่วงนี้คริปโตบูมอยู่ทุกคนนะตอนนี้นะครับคริปโตนะครับก็ทำราคานะครับสูงแล้วทุกคนนะ นี่นะครับผมนะ ถ้าเราดูในส่วนของ Bitcoin นะครับเมื่อก่อนนะเมื่อปีก่อนนะก็ยังอยู่ที่หลักแสนอยู่เลยนะครับผมนะมาถึงตรงนี้ทุกคนนะก็อยู่ที่หลักล้านแล้วทุกคนแล้วก็2ล้านเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่คนปี 2024 นะ ประมาณเดือน 10 อันนี้เดือน 10นะเดือน 9 นะอยู่ที่ 900,000 กว่านะครับ นี่ทุกคนนะ June นะอยู่ที่ประมาณ800,000 กว่าเนาะ May แล้วก็ April เนาะนี่ทุกคนนะ700,000 กว่านะครับดูสินะราคาตอนนี้มันขึ้นแล้วทุกคนมันดูโดดไปมากเลยเนาะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนตกรถนั่นเองนะก็เลยหาแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์เกี่ยวกับการหาเหรียญคริปโตมาแนะนำให้กับเพื่อนๆไปด้วยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆนะจะได้มีช่องทางในการหารายได้เสริมนะครับหลากหลายช่องทางนั่นเองนะครับโอเคนะวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดนะประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากแนะนำติชมคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดให้กันด้วยนะครับผมนะมีอะไรจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ